เทวดาพระราหูคือเทพเจ้า แห่งความโลภความโกรธความหลงความมัวเมาตามตำราโหราศาสตร์ไทยมัวเมาให้ทายพระราหู พระราหูทรงครุฑเนี่ยหากในทาง วิชาโหราศาสตร์ไทยเนี่ยถ้าพระราหูของใคร เป็นเกษตราธิบดีหรือได้ตำแหน่ง มหา จักรมหาอุตราชาโชคเกษตราธิบดีคือได้ตำแหน่งที่ดีในทางโหราศาสตร์ไทยในพื้นดวงเดิม จะส่งผลให้คุณ มีความเข้มแข็งและชีวิต เปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดีแต่หากใครมีพื้นดวงชะตาดาวเทพราหูอ่อนกำลังไม่ได้ตำแหน่งหรืออยู่ภพอริมรณะวินาศจะส่งผลให้มีปัญหาที่ต้องแก้ไขและมีสิ่งที่จะต้องระมัดระวัง อย่างวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดนี้ที่ผ่านมาที่ดาวเทพราหูโคจรยกย้ายในรอบสิบแปดปีเป็นเกษตราธิบดีในราศีกุมส่งผลดีกับใครบ้าง อย่างราศีเมษ หลังจากที่การงานไม่รุ่งโรจน์เจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ให้ความช่วยเหลือแต่หลังจากนี้ไป ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเป็นเกษตราธิบดีส่งผลให้ผู้ใหญ่เกื้อกูลหนุนนำมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการงานรุ่งโรจน์เพราะพระราหูดวงนี้ทางโลกคือความลุ่มหลงมัวเมาและความจำเริญในทางโลกหากคุณสร้าง ศีลทานภาวนาและบุญกิริยามากพอพระราหูก็แสดงผลด้านดีแต่ถ้าหากคุณ ทำแต่ด้านอกุศลกรรมก็แสดงถึงชี้กรรมของคุณที่คุณทำมานะคะ ส่วนราศีต่อไปที่จะรุ่งโรจน์และตั้งหลักตั้งตัวได้หลังจากที่ผ่านจุดวิกฤตมา สองถึงสาม ปีก็คือชาวราศีพฤษภเพราะพระราหูคือดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนกัมมะจะโคจรเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคมอยู่ไปจนถึง ราวๆพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบเก้า ส่งผลให้การงานรุ่งโรจน์ มีเกณฑ์มีลู่ทางในอาชีพใหม่ๆแล้วมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จตั้งตัวได้อีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่มีดาวพระราหูเข้มแข็งนะคะ ต่อไป ราศีที่จะรุ่งโรจน์ในเรื่องการงาน ราศีธนู เพราะพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนศาสตร์ชะศาสตร์ชะหมายถึงสังคม connection ลู่ทางหนทางแห่งความสำเร็จในเรื่องของการงาน พระราหูดวงนี้เป็นเจ้าเรือนสายชะจะโคจรเป็นเกษตราธิบดีในรอบสิบแปดปีส่งผลให้ ชาวราศีธนูมีโอกาส ประสบความสำเร็จใน connection ใหม่ๆในลู่ทางใหม่ๆนะคะ